สวัสดีครับ บริษัท JJJ LED นะครับ เสนอป้ายราคาทองแบบ 2 บรรทัดนะครับ เปลี่ยนสีตัวเลขได้นะครับ โดยอัตโนมัติหรือจะให้นิ่งก็ได้นะครับ ป้อนตัวเลขด้วยผ่านแอพพลิเคชันมือถือนะครับเมนูภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายครับป้อนตัวเลขแล้วกดส่งไปนะ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ ปรับแสง การแสดงผลได้ นะครับ สนใจติดต่อ 0850353922 หรือ Line ID ก็ JLED Shop นะครับ เว็บไซต์หลัก www.jledshop.com นะครับ ติดต่อมาได้